สวัสดีจ้าเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกคน จะพามาดูปาล์ม ผลผลิตที่แต่งไว้ได้แต่งกิ่งแต่งก้านไว้ให้ ว่าเราจะได้ประมาณนี้จ้ะ ถือว่าดี ถ้าลายแบบนี้ลูกแบบนี้จะได้น้ำหนัก ผลเม่นมันไม่ค่อยยาว ผลเม่นมันยาวมันไม่ค่อยมีน้ำหนักลูกน้อยนี่ลูกมันใหญ่ เห็นไหมจ๊ะ เรื่องทางนี้ ลูกมัน ก็จะได้เรื่อยๆลูกใหญ่ด้วย ขนเม่นไม่มี ทลายเก่าก็มีทลายใหม่ก็มี ทลายใหม่ก็กำลังออก เต็มคอ เห็นไหมจ๊ะ ออกแล้ว ลูกใช้ได้เลย ขนเม่นก็ไม่มีเลย จะมีทุกต้นเลย ขนเม่นไม่ยาว สะท้อนแสง นี่จ้ะ จะได้ขนาดนี้แหละลูกมันใหญ่มันสวย เต็มคอ
มันน้ำจะได้เป็นไง ครับโอ้โหลงดูปากกันเลย เรื่องนี้นี่ นี่เรื่องเท่
อืมอันนี้สุกแล้ว งอมด้วย ตัวละรอบต้องมีหัวขนาดนี้สักร้อยหัวก็ อยู่ได้แล้ว ทลายใหม่ออก ทุกต้นต้นละสองต้นละสาม
ตัวนี้เอาชัก ไม่
ทลายน้อย ลายเมีย หนึ่งสองสาม ต้นละสาม ต้นละสอง เนี่ยจ้ะ จะมีอย่างนี้ทุกต้น ทำความสะอาดใต้ต้นรอบโคน เดินเช็คดูปาล์มด้วยว่า แต่ละรอบมันมากหรือมันน้อย เนี่ยจะออกใหม่เลย สามสี่ อันนี้ใหม่ๆซิงๆสวยๆ ดอกมันจะเป็นประมาณนี้ จ้ะ ก็ดูสวยดีเนาะ แต่บางครั้งมันก็ไม่ค่อยเห็น เพราะมันอยู่สูง แล้วก็มองไม่ค่อยเห็น ใหญ่ได้ใจ ลูกกลมโตมัน มันนักจะดี ให้ดอกฟูมันออกบัง แล้วก็จะมองไม่ค่อยเห็น แสงสะท้อน สองสาม สี่ เนี่ยกระรอกมันเจาะ บ้านเพื่อนๆมีอย่างนี้ไหมกระรอกมันเจาะ กระรอกมากมาก อยู่แต่จะเป็นสวนสัตว์อยู่แล้ว ไปได้ดูดี แล้วก็ไปเรื่อยๆ ก็มีบ้าง นี่ก็จะสุกแล้ว นี่อันนี้สุก สุกจริงๆ จากที่ตัดหญ้าตัดต้นไม้ แต่งกิ่งให้แล้ว ก็ถือว่า ดีอยู่นะ เนี่ย ตัดไม้ออก มีปาล์มจะเอาไปทำถ่าน ได้ประโยชน์สองสถานเลย ปาล์มเหลือ เก็บไม่หมด งอมพอดี มันจะมีต้นมีสลายใหม่
โคกหัวที่เดียวนี่ เห็นน้ำไปคนเดียว โดนหลายหัวเด้สามรอบนี่ นี่ก็แดงโลเลยวันนั้นไม่สุกอ่าเอ้ย หมูไม่เถอะ
สุกละ แดงๆ
อืม โอ้
ถึงรอบถึงรอบก็ต้องมาดู ต้องมาสำรวจดูว่ามันจะมีมากมีน้อย เพราะ ถ้ามันไม่มากเราก็จะทำเอง แต่ถ้ามันมากก็ ให้ลูกให้หลานมาช่วย แล้วก็พอทำได้
ใหญ่ต้นใหญ่เห็นครับโมเป็นเรื่องความมืด
ปาล์มมันก็มากอยู่แต่ว่ามันไม่สุก มันสุกมากๆก็ต้องให้เขามาช่วย ยิ่งรอบไหนมีหัวใหญ่ๆต้องให้ลูกให้หลานมาช่วยเพราะมันยังแรงดี เอาขึ้นรถต้องใช้สองคน เสียบคู่ แต่ละต้นแต่ละต้นก็มี ความใหม่ทลายใหม่ออกมา
มันจะรอดไปกินหรือ
ต้นเก่งประจำสวน ใหญ่ตลอดไม่เคยมีลูกน้อยทลายน้อย ใหญ่จริงๆ มีแต่ทลายใหญ่ๆทุกต้นไอ้ทุกรอบ ป่าไม่ได้บำรุงทลายใหญ่ขนาดนี้ก็ภูมิใจแล้ว มันไม่ได้บำรุงเต็มที่อย่างเขา ทั้งต้นทั้งก้าน ใหญ่มาก เฉพาะโคน เกือบจะเท่าองค์ องค์แดงใหญ่บ้านเรา เพราะใหญ่กว่าถังแดง พระเอกประจำสวน นี่คือไม้ที่ตัด มีต้นปาล์ม อีก ก็ตัดไปเรื่อยๆทั่วสวนแหละ ก็ได้ถ่านใช่ จะมีทุกต้นทลายก็มี อันนี้ต้นนี้ทลายเม่น มาก เม่นใหญ่เม่นหนา ดอกผู้ ดอกตัวผู้ นี่ดอกตัวเมีย เห็นอยู่เนาะ อันนี้เห็นชัดเจนเลย นี่คือดอกตัวผู้ ดูทลายดอกตัวเมีย ทลาย มันจะมองไม่เห็นน่ะ ทลายเมียแหละ แต่แดดมันส่อง ช่วงแรก มา ปาล์มก็จะเพิ่มผลผลิตมากขึ้น แล้วก็ดีใจแล้วจะได้ผลผลิตเพิ่ม ก็ขอให้ราคาเพิ่มเลยเนาะ อยากจะได้เลยราคาเพิ่มขึ้น ให้มันได้ราคาดีๆเราก็จะได้มี เงินมีทองสะสมเก็บไปลงทุนซื้อปุ๋ยซื้อคิงวัวขี้ไก่ มาใส่เพิ่ม เอาละจ้ะคลิปนี้ ก็ จะฝากเพื่อนๆด้วยว่าการที่เราทำ ถึงเราจะ เป็นชาวไร่ชาวนาชาวสวน บางคนเขาบอกว่าที่มากทำมากอาจจะร่ำรวยแต่บางคนเข้าช่องไม่ถูกหรือดวงไม่ดีเขาก็แค่พออยู่ได้ คนไหนที่เข้าช่องถูกแล้วร่ำรวยโชคดีก็ยินดีด้วยนะ ส่วนคลิปนี้ เราพามาดู เพื่อความ สบายใจที่ว่าเราได้เดินมาดูแล ถึงเราจะยังไม่ได้ทำอะไรในวันนี้ แต่วันหลังว่างๆ มีงานเราก็จะต้องมาเก็บรุ่นเก็บต้นไม้ ตัดหญ้า แต่งกิ่งแต่งก้านต้นไหนที่ยังแต่งไม่เสร็จ งานมันมีมากแต่ว่ามันทำหลายอย่างก็ต้อง แบ่งเวลามาทำ ถ้า จังหวะช่วงไหนที่มันจำเป็นแล้วก็ต้อง แบ่งเวลามาทำก่อน ตอนนี้ช่วงนี้ เอาขี้วัวขี้ นั่นขี้วัวขี้ไก่ไปลงไร่ลงนาเสร็จแล้วก็มีเวลามาดูปาล์ม แต่ยังรอเวลาอยู่ว่า เขาจะเอาขี้วัวเขาไว้ให้วันไหนจะได้เอามาลง ปาล์มบ้าง แต่ถึงวันนั้นจะพามาดูนะคะว่า เราจะต้องใช้ขนาดไหนหรือเรามีมากแค่ไหนเราก็จะใส่แค่นั้น เราก็ไม่ได้เน้นเนาะ ต้นละถุงต้นละถังอะไรก็ใส่กันไปถึงเวลาพอปาล์มมีอาหาร เอาละค่ะคลิปนี้ ก็ ขอ อำลาแค่นี้ก่อนนะคะคลิปหน้าจะพามาชมใหม่ค่ะ สวัสดีนะคะ บ๊ายบายค่ะ